ซออินกุกดังกว่านี้ดังกว่านี้
สวัสดีค่ะ 서인국ค่ะ
หล่อไหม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 
ขอบคุณค่ะ
รักใคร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 ซออินกุกโอ้
ขอบคุณค่ะ <laughs>
Welcome to Thailand ค่ะ
태 국에 오신 것을 환영합니다.
아
เดี๋ยวให้คุณทักทายแฟนๆ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบกำลังเก็บภาพคุณอยู่นะตอนนี้เชิญค่ะ
오늘 오신 팬분들과 또 뒤에 기자분들에게 인- 공식적으로 인사 부탁드리겠습니다.
네. 네, 오늘 어, 이 자리에 오신 여러분들 너무 감사드리고요. 오늘 어, 저의 얘기를 많이 들어주시길 바랍니다.
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็หวังว่าจะได้รับฟังคำพูดของผมเยอะๆนะฮะ
อืม อืมโอ๊ย <laughs> ถามโอ๊ยสวัสดีคุณขี้เขินเดี๋ยวขออนุญาตถามความรู้สึกก่อนที่จะนั่งตรงนี้ว่าเมื่อวานเนี้ยมีแฟนๆ บางส่วนไปรับคุณที่สนามบินสุวรรณภูมิรู้สึกอย่างไรบ้างอืม
우선 우리가 착석하기 전에 소감부터 약간 여- 여쭤볼 텐데요. 어제 공항에 많은 팬분들이 마중 나가셨는데 소감이 어떠신지요?
어, 네, 제가 십삼 년 만에 어, 이렇게 태국에 오게 됐는데 어, 저를 기억해 주시고 저의 작품을 많이 좋아해 주셔서 또 이렇게 다시 오게 되고 그리고 내일 팬미팅도 할 수 있는 자리를 만들어진 것 같아서 어, 태국에서 저를 기다려주신 팬분들에게 너무 감사하다는 말씀을 드리고 싶습니다.
ไหนมาฟังซิยังไงคะคุณพี่
ก่อนอื่น ก่อนอื่นผมกลับมาเจอกับทุกๆคนในรอบ สิบสาม
ค่ะ
ปีนะฮะ ต้องขอขอบคุณที่ยังจำผมได้ แล้วก็ยังชื่นชอบเออผลงานของผมนะครับ และการที่พรุ่งนี้เราจะได้มีโอกาสจัดแฟนมิทติ้งร่วมกันเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามาจากความรักของทุกๆคนนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอฝากเอ่อผลงานของผมต่อๆไปด้วยรวมถึงแฟนมิทติ้งในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
อืม นี่ค่ะซออินกุค่ะ พร้อมที่จะโดนสัมภาษณ์หรือยังคะ
인터뷰
어, 저 그때는 저도 이제 기억을 잘 못했는데
คือสารภาพว่าผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะฮะ
<laughs> มันนานมาก
예, 근데 찾아보니까 제가 사랑해요라는 뮤직비디오를 태국에서 찍었더라고요.
ค่ะ
คือผมจำได้ว่าเอ้ยไม่ใช่จำได้ว่าผมไปดูมา
อืม
มิวสิกวิดีโอ사랑인가요
사랑해
อืม
อ่า 사랑이유 어 사랑이유ที่เมืองไทยฮะ
유. 예.
ค่ะ
ถ่ายมิวสิกวิดีโอที่เมืองไทย
อ่า
네, 그러 고 이제 오랜만에 십삼 년 만에 와서
อืม
어, 지금도 이 자리까지 포함해서 내일 까지 좋은 추억을 만들 예정입니다.
อืม
แล้วก็ผมกลับมาเมืองไทยอีกครั้งในรอบ สิบสาม ปี จนมาถึงณตรงนี้ แล้วก็รวมถึงแฟนมิทติ้งพรุ่งนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะได้ความทรงจำดีๆกลับไปเยอะเลยครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวขอให้พี่แปลให้หน่อยว่า มีหนึ่งอย่างที่เปลี่ยนไป และสิ่งนั้นคือแฟนๆ ชาวไทยรักคุณมากขึ้นทุกปีเล
아, ขอบคุณครับ
ย
ขอบคุณครับ 네.
นะคะ เอาเป็นว่าแฟนๆชาวไทยรักคุณขึ้นมากทุกปี วันนี้เราเลยอยากจะมาถามว่าแบบ เออ คุณเนี่ยบอกว่าอยากมาทำอะไรที่ประเทศไทยบ้าง
어, 저는 일단 오자마자 바로 태국 음식을 먹었습니다.
อืม
ผมมาถึงเนี่ยทานอาหารไทยก่อนเลยครับ
อื
예, 바 로 야시장 그 어디였죠?
ม
카오산?
ข้าวเลยนะคะข้าวซอย
카오산?
ข้าวซอย
ข้าว
카오사이
ข้าว
ข้าวสาร
ข้าวสารออกไปข้าวไปเที่ยวข้าวสาร
카오 산,카 오산, 카오산. 거 기 가 서
อ่าไปข้าวสา รอ่า
어, 여기서만 먹을 수 있는 음식들을 좀 접해보 고 굉장히 재밌게 어, 시간을 보냈습니다.
อืม
ผมมาถึงเนี่ยตรงไปตลาดตลาดกลางคืนก็คือถนนข้าวสารเลยฮะแล้วก็ไปทานอาหารไทยที่ผมชื่นชอบเลยทันทีเลยฮะ
ค่ะ อืม อ่า นี่นะคะเรียกว่าอร่อยไหม
저 어제 악어 고기 먹어봤어요.
เมื่อวานนี้ผมทานเนื้อจระเข้ครับ
อืม โอ้ย
태어나서 처음으로.
คอคได
เกิดมาเพิ่งเคยทานฮะ
โอเคแบบแปลกไหมชอบหรือเปล่า
아니, 처음에 좀 무서웠는데
คือก่อนกินเนี่ยกลัวฮะ
อืม กลัว
제가 제일 무서워하는 동물이 악어거든요.
เพราะว่าสัตว์ที่ผมกลัวที่สุดคือจระเข้ฮะ
อืม อ่า
예, 근데 이 제 꼬치구이?
อ่า
예, 그걸로 이제 먹어봤는데 맛있더라고요.
แต่จระเข้ปิ้งอะฮะที่เป็นเสียบไม้อะแต่ทานดูอร่อยนะฮะ
อืม ค่ะ อร่อย
예.
คนไทยเป็นคนที่กลัวอะไรจะกินสิ่งนั้นค่ะ
아, 네. <laughs> 뭐 할 때요? 아, 무서운 게 있을 때.
กลัวอะไร
Yeah
아.
กินสิ่งนั้นเลยนะคะจะได้หายกลัว
กินนั้น
아, 거미도 이렇게 큰 게 있었는데
เออ
เห็นมีแมงมุมตัวขนาดนี้ด้วยฮะ
ใช่เพราะเราเคยกลัวแมงมุม แต่ตอนนี้คนไทยไม่กลัวแล้ว
못 먹었어요.
ผมผมกินไม่ลงจริงๆฮะ
너무 커서.
หยอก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 
มันใหญ่เกินฮะ
เออมันใหญ่เกินมันใหญ่เกิน
예.
คือจะบอกว่าวันนี้แฟนๆชาวไทยอ่ะอยากจะให้คุณแบบลองมา challenge กับเกมแรกดูพร้อมจะเล่นเกมไหมคะ
네, 준비됐습니다.
แน่นอนฮะพร้อมครับ
อืมคุณรู้ไหมว่าสโลแกนประเทศไทยคืออะไรอืม
뭐죠?
อะไรเหรอฮะ
Amazing Thailand อ่า
Amazing Thailand. Yeah, yeah.
yeah สิ่งแรกที่จะ Amazing เวลามาประเทศไทยนั่นคือ Bangkok เนี่ยมีชื่อเต็มแบบยาวๆ ที่สุดในโลก คุณรู้ไหมว่าชื่ออะไร
어, 전에만 들었는데,
คือผมเคยได้ยินอยู่นะฮะ
อ่า
예, 어느 정도 긴지는 제가 잘 모릅니다.
มันยาวมาก
แต่ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงผมไม่ทราบจริงๆฮะ
เดี๋ยวลองพูดตามดิฉัน
오케이.
โอเค มองไปที่กล้อง มองไปที่กล้องนะคะ แฟนๆ เตรียม เตรียมจับนะคะ on camera ตรงนี้นะคะ
오 케이.
คำแรก you say follow me นะ กรุงเทพมหานคร
꿍 태마하나하.
อ่าได้ได้ again ผิด กรุงเทพมหานคร
꿍 태마하나하.
ยาปรบมือสิจ้ารออะไร เออ อมรรัตนโกสินทร์
อันโดมุรัตนาโกสิน
อ่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือได้เออแต่ว่าอมร
อมร
รัตน
รัตน
โกสินทร์
โกสินทร์
มหิน
มหิน
ธารา
ทารา
ยุทธยา
ยุทธยา
มหาดิโรก
มหาดิโร
นพรัตน์
นพรัตน์
ราชธานี
ราชธานี
บุรีรมย์
บุรีรมย์
อุดม
อุดม
<laughs> พอหรือยังพอหรือยังโอเคไหมโอเคไหม
아, 계속 계속
อยากได้โอเค
Keep going, keep going. Yeah.
เขาชอบเขาชอบชื่อเรา ราชนิเวศ
ราชวิเวก
นี่มองมองไปที่กล้องนะ มหาสถาน
มหาสหา
อมรพิมาน
อาโมนิฮา
อมรพิมาน
อาโมนินิดิมา
พิมาน
พิมาน
อ่าเอ่ออวตารสถิต
อวตารสัพพี
สักกะตะ
สักกตะ
อันนี้ฉันผิดเองยังไงนะ
엠씨가 틀렸어요. 엠씨가 틀렸어 요.
โอเค
이 거.
아, 오케이.
โอเค โอเคนะคะ สักกะทัตตยะ
사카타타야
วิษณุกรรม
วิษณุกรรม
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์
어, 땀이
โอ้ยเหงื่อ
ให้คุณ
เหงื่อ
이거 엄청 기네 요.
โอเค
โอ้มันยาวมากเลยฮะ
คุณลองพูดเองหนึ่งรอบโดยที่ฉันจะไม่บอกอะ
이제 제가 말씀 안 드릴 테니까 직접 한번 다 해보세요.
네. 오케 이.
สาม three two one let's go.
아, 나, 나,
You're so cute. น่ารักมากเลยนะคะอ่ะปรบมือ
역할카
เคยคิดไหมว่าเออแบงคอกของดิฉันจะมีชื่อยาวขนาดนี้
저는 상상도 못했습니다.
ไม่เคยนึกคาดมาก่อนเลยฮะ
네.
แต่เชื่อไหมว่าถ้าให้เอาความรักของแฟนๆ มาต่อกัน ยังสั้นกว่าชื่อประเทศของดิฉันอีก
아, 감 사합니다.
ขอบคุณครับ
저도요.
ผมเองก็เหมือนกันครับ
ฉันเป็นสายจีน อืมแบบว่าเออระหว่างแบบความรักที่คุณให้คนไทยนี่แบบอันไหนยาวกว่ากันกับชื่อประเทศฉันเออชื่อกรุงเทพ
그러면 우리 SEOINGUK 씨가 팬들에게 향한 사랑과 방콕의 이름 누가 더 길까요?
아이, 제가 팬들을 향한 마음이 더 길죠.
โอ้ยความรักของผมที่มีให้กับแฟนๆมันต้องยาวกว่าสิฮะ
โอ้นะคะ เอาเป็นว่าแฟนๆ วันนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วอย่าง Amazing ที่สองคือฤดูของประเทศไทย
네? 계절.
อ่าประเทศไทยมีสามฤดู
네. 네.
ฤดูหนึ่งร้อน
여름?
ร้อนมาก
더 여름?
ร้อนมากๆยา
더 더 여 름?
한 계절 아니에요?
มันคือฤดูเดียวไม่ใช่เหรอฮะ
คือใช่ค่ะประเทศไทยมีแต่เพศร้อน
아 맞죠. 그 태국은 더위 의 나라니 까.
예. 여 름, 더 여름, 더 더 여름.
오케이.
ตอนนี้คุณลงมาแบบว่า landing ที่ประเทศไทยร้อนไหม
태국에 딱 착륙하셨을 때 어떠셨어 요?
네.
더우셨어요?
아, 전 너무 좋았어요.
더우셨냐고요?
더워서 너무 좋았어요.
아, รู้สึกร้อนเลยรู้สึกดีครับ
อืม อ่าแต่ตอนแรกแฟนๆที่ไปรับซออินกุกอะตอนแรกไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
네.
แต่พออินกุกลงมาปุ๊บร้อนมาก เพราะว่าซออินกุกฮอตมา
그런 데 팬분들은 처음에 그 인국 씨가 도착하시기 전에 별로 안 더웠는데
ก
네.
도착하시자마자 더 날씨가 갑자기 더워졌대요. 왜냐면 당신은 핫하니까.
คิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายฮอตขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
SEOINGUKคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายฮอตฮอตไหม
어, 조금요?
นิดนึงฮะ
อุ้ย
음.
แล้วแฟนๆล่ะคะคิดว่าซออินกุกฮอตไหมคะฮอตไหมร้อนแฟนๆบอกร้อนร้อนแรงอื
뜨겁 네, 역시 뜨겁대요.
네, 전 뜨거운 사람입니다.
ม
แน่นอนครับผมเป็นหนุ่มร้อนครับ
วู้ รอดูดิฉันรอดูในแฟนมีตติ้งวันพรุ่งนี้เลย เอาเป็นว่าคงต้องถามคุณว่า เวลาคุณร้อนเนี่ยคุณคลายร้อนด้วยวิธีไหนแบบฉบับของคุณ
어,
더위를 타실 때, 아, 더울 때 어떻게 대응하시는지.
อืม
아, 더울 때 전 더 많이 움직여요.
เวลาร้อนผมจะยิ่งขยับตัวฮะ
อืม เอ้าเดี๋ยวนี้ยังไงแบบขยับตัวแบบให้เหงื่อออกอย่างนี้เห
네.
더 땀이 나게요?
รอ อ่า
네네. 저는 오히려 약간 더운 거를 즐기는 편이고,
คือผมเนี่ยเป็นคนที่
อืม
enjoy กับความร้อนฮะ
อ๋อ
예, 그리 고 추울 때는 가만히 있어요.
อ่า
แต่กลับกันเวลาหนาวผมจะนิ่งสนิทครับ
อ๋อ
예, 그래서 겨울 때는 항상 살이 찌고,
เพราะฉะนั้นฤดูหนาวผมจะอ้วนขึ้น
예, 그리고 이제 여름 때가 좀 그래도
อื
네, 유지하기가 편하고.
ม
ฤดูร้อนก็จะกลับมาคงสภาพร่างกายได้ดีกว่าปกติ
แบบนี้แสดงว่าถ้าชอบอยู่อากาศร้อนๆแบบนี้ได้ ก็เป็นเขยแบบเขยประเทศไทยได้สิคะ
그 렇다면 태국의 이 더위를 좋아하니까 태국 사위 가능하겠네요.
ได้ไหมคะ
공식 태국 사위.
아, 네, 가능하죠.
아, แน่นอนสิฮะ
วู้เตรียมแม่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 เตรียมแบบมาขอกันได้เลยนะจ๊ะ เอออ่ะรู้แต่ว่าคุณแบบว่าชอบขยับตัวให้คลายร้อน
음.
แต่คนไทยมีหนึ่งเทศกาลเอาไว้คลายร้อน
그런데 태국 사람들은 이 더위를 이기기 위해서 한 가지 방 법이 있어요.
อืม
네.
นั่นคือเทศกาลสงกรานต์
그게 바로 송끄란 축제.
아, 네, 들어봤어
นะ
어, ผมเคยได้ยินอยู่ฮะ
요.
เคยได้ยินไหมฮะนี่สงกรานต์นี
이런 식으 로
네.
่ก็จะมีการสาดน้ำกันมีการเล่นน้ำอืมอยากเล่นไหมอยากเล่นไหม
네. 어, 저 너무 해보고 싶어 요.
어 ผมอยากเล่นมากเลยฮะ
นี
제가 또 더운 거를, 더운 계절을 좋아하는 이유 중에 하나가
่ อ่า
이런 물놀이를 할 수 있어서거든요.
และหนึ่งในสาเหตุที่ผมชอบฤดูอากาศฤดูร้อนเนี่ยเพราะว่าจะได้เล่นน้ำแบบนี้ได้ฮะ
ค่ะ อืมดีเลยแฟนๆ วันนี้นะคะ ทางเราเลยมีของขวัญมามอบให้ มาดูกันสิว่าของขวัญชิ้นนี้จะดับร้อนได้ไหมนะคะในวันนี้นะคะ เรามีน้องเจสสิก้านะคะนี่นะคะจากเรานะคะมามอบของขวัญให้ด้วย ขอบคุณน้องสาวของพี่ ขอบคุณเจสสิก้าค่ะ ได้ค่ะนี่ มาดูกันไหมว่ามีอะไรบ้าง <laughs> อุ้ยเขามือเร็วมากนี่ มาดูกันว่าคุณจะได้รับอะไรบ้างนี่ คุณจะได้รับชุดนี
네.
예, 우 선 첫 번째 복
่
네.
장.
เป็นชุดลายดอกของเราลองดูไหมลอง
네, 한번 펴보셔 도 돼요.
คลายได้เลย
의상. 예. 더위를 더위 사냥 의상.
저 이런 하와이안 셔츠 같은?
อ๋อเหมือนแบบอารมณ์แบบเสื้อฮาวาย
ยา
아, 너무 좋 아요.
โอ้ผมชอบมากเลยฮะ
네.
คิดว่าใส่แล้วจะหล่อไหม
어, 혹시 실착했을 때 본인이 멋, 멋지다고 생각드세요?
어, 좀 섹 시하죠?
멋 이 에?
섹시하죠?
เซ็กซี่แน่นอนฮะ
ว้าวเพิ่มความเซ็กซี่ด้วยที่ของมาลัยเป็นการ welcome อืม
그 섹 시 를 배로 더 할 수 있는
네.
요 바로 목걸이, 꽃 목걸이.
thank you
어.
นี่
어, 이쁘 다.
어, สวยจังเลยฮะ
นี่นะคะ มา welcome to หล่อมากแน่เลยอ่ะ
제가 또 보라색을 되게 좋아해가지고.
ผมส่วนตัวชอบสีม่วงด้วยฮะ
อ่าแฟนๆรู้แล้วนะพรุ่งนี้นะคะ
네.
ที่จะมอบอะไรให้ก็สีม่วงนะจ๊ะนี่นะคะ
아,
อันนี้ก็คือเอาไว้แบบดับร้อน
자, 이게 이제 더위를 이기는
네.
อืมก่อนที่เราจะไปช่วงต่อไปคงถามว่างานถ้าสมมติว่าเดือนหน้ามีโอกาสมาเที่ยวสงกรานต์บ้านเราอยากจะมาไหม
만약에 다음 달에, 다음 달이거든요. 이 송끄란 축제가
네네.
예, 기회가 된다면 한번 태국에 오실 생각은 있으신가요?
어, 기회가 된다면 진짜 오고 싶어요.
ถ้ามีโอกาสผมอยากมาจริงๆฮะ
네.
เตรียมดูได้เลยนะคะ วันแรกเออเขาก็ไปเข้าสารแล้วนะคะ <laughs> มาดูกันได้เลยว่าเอออาจจะมาได้ถ้าถ้ามีโอกาสอยากให้มานะคะ
네. 네.
Welcome to Thailand
네. 알겠습니 다.
นะคะ
รับทราบครับ
สุดท้าย Amazing สุดท้ายคืออาหารไทย คุณนี่อาหารไทยของเราเยอะมาก
네.
นี่กินเผ็ดได้ไหม
네. 매운 거 너무 좋아해요.
โอ้ผมชอบของเผ็ดมากเลยครับ
อ๋อชอบของเผ็ด
근데 잘 못 먹어요.
แต่ทานไม่ค่อยเก่งฮะ
อ่าอาจจะเริ่มกับอะไรง่ายๆก่อน เช่นเอ่อเอ่อแฟนคลับไทยเพราะแฟนคลับไทยเผ็ดมาก
태 국 팬 태국 팬 อ่าเดี๋ยวแปลยากอันนี้ 태국 팬이 좀 맵 다?
<laughs> พี่ยู พี่ยูนะขอโทษ
태국 팬이 좀 맵다? 그러니까 이게 그러니까 태 핫, 핫, 핫.
아, 아, 아.
어, 태 국 팬이 핫 하 다.
우 리 태 국 팬분들이 좀 맵 다.
에, 에.
오케이.
<laughs> 오케이.
เรามันสไปซี่เอ
아, 아, spicy하다.
อนะคะ
음, 내가 더 매울걸?
นี
ผม ผมน่าจะเผ็ดมากกว่าพวกคุณนะ
่ ว้าแรงมากว้า
<laughs>
คินชานาแตงเน่งแตงเน่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณรู้จักอะไรบ้างในที่นี้ พอจะรู้จักบ้างไหม
똠양꿍.
โอ้
ต้มต้มยำกุ้ง
correct
음, 팟타이.
ยา
어,
ปรบมือสิจ๊ะ
어, 저거 약간 태국 김치 같은
อันนี้อันนี้ที่เขาเรียกว่ากิมจิไทยอ่ะ
เออส้มตำส้มต
쏨땀.
อ่า
ำย่า
예.
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
어, 어제 먹은 악어고기가 이렇게 생겼는데.
อันนี้เนื้อจระเข้ที่ผมทานอย่างนี้เลยฮะ
อ่ะอ่ะคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นเนื้อหมูเนื้อหมูหมูปิ้ง
돼지고 기.
อ่าแล้วสุดท้ายอันนี้คือดังมากในช่วงนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
아. 닭껍질?
อ่า
หนัง
เรียกว่าอะไรดี
หนังไก่
หมู
돼지고기예요.
아, 돼지고 기.
อ่านะ
예.
어.
คะ ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกสักหนึ่งเมนูไปกินกับแฟนๆ ในวันพรุ่งนี้คิดว่าอยากจะพาแฟนๆ ไปกินอะไรดีสักหนึ่งเมนู
만약에 내일 팬분들과 어, 회식을 가질 수 있는
อืม
네.
자리가 생겼다, 기회가 생겼다, 어떤 것을 드시고 싶으세요, 팬들하고?
네. 네. 아, 그래도 회식은 이제 고기를 구워야죠.
어, ถ้าไปกินเลี้ยงก็ต้องหมูต้องต้องปิ้งย่างสิฮะ
อ่าไปไหมไปไหมใครไปกินนะขอขอยกมือยกมือสิยกมือ
음. 아.
นี่อันนี้แฟนๆอยากไปกินด้วย นี่
음.
เลี้ยงไหวไหม
어, 직접 계산 다 하실 수 있겠어요?
어, 만약에 한다면 제가 사야죠.
ถ้าเลี้ยงผมก็ต้องเลี้ยงสิฮะ
ว้าว
팬분들 한테 받은 사랑이 있잖아요.
งั้น
เพราะว่าผมได้รับจากแฟนๆแล้วนั่นก็คือความรัก
นะคะงั้นสุดท้ายเดี๋ยวให้คุณฝากหน่อยว่า วันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างให้กับพี่ๆสื่อมวลชน ให้กับแฟนๆได้ทราบสิว่าพรุ่งนี้เราควรเตรียมตัวอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอ่ะ spoil เต็มที่เลย
그렇다면 마지막으로, 아, 마지막은 아니지만 이제 내일 있을 팬미팅, 오늘 기자분들도 많이 와 계시는데
네. 네.
어떤 것들이 내일 팬미팅에 있을 것이며 내일 오실 팬분들은 어떤 준비를 하셔야 되는지, 어떤 것들을 준비하셔야 되는지 약간 아니면 스포일, 스포일러 예, 부탁드릴게요.
네. 어, 일단은 어, 저의 새로운 이야기들을 들을 수 있습니다.
ก่อนอื่นจะได้ฟังเรื่องสิ่งใหม่ๆของตัวผมครับ
네, 최근에 이제 곧 죽습니다는 드라마를 마쳤고
อย่างล่าสุดผมก็ถ่ายเพิ่งถ่ายทำซีรีส์ Death Game จบไป
어, 드라마에 대한 얘기와 그동안에 이제 태국 팬분들과의 어, 얘기 못했던 부분들을 좀 얘기를 할 거고요.
ก็จะพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับซีรีส์แล้วก็รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับกับแฟนๆในเมืองไทยที่ผมยังไม่เคยเล่าให้ฟัง
네, 그리고 저의 어, 다양한 모습들을 볼 수 있고요.
แล้วก็ได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่ๆที่แตกต่างจากของผม
그리고 어, 아직 한 번도 불러보지 않았던 제 노래가 있어요.
แล้วก็มีเพลงที่ผมยังไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยฮะ
네, 라이브로 보실 수 있습니다.
จะได้ฟังกันแบบสดๆเลยครับ
งั้นบอกให้กับแฟนๆหน่อยแบบพูดตามดิฉันแบบทำถึงมาก
탐팅마
อ่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ผม
ผม
ทำถึงมาก
ทำถึงมา
อินเตอร์กูค่ะ Thank you so much ค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะ จัดพื้นที่เล็กน้อย เดี๋ยวเรานะคะจะมาเอ่อรับดอกไม้นะคะ จากผู้บริหารนะคะเอ่อพี่ถามหน่อยว่าอยากเอาไว้ไหมอยากเอาไหมไหมข้อสร้อยคอนี้อยากเอาไว้ไหม